สวัสดีพ่อพี่น้อง เพื่อสุขผู้ชนอยู่ก็น้องผม มาพอเขาผ้าเขาอีกแล้วพี่น้องยังไม่แรง <coughs> นี่ ทอดหมูพี่น้อง ทอดหมูกับกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานนี่ครับผม นี่คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มห้อง มาลุยกันเลยพี่น้อง หมูนี่ทอดหมักหมักเบียร์ครับผม หมูหมักเบียร์ อืม นุ่มขนาดพี่น้อง เนื้อนุ่มมากเลยครับผม อืม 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 น้ำจิ้มรสเด็ด อยากด้วยครับผม ผัก ผักนี่เพื่อมันผัก ผักกะหล่ำปีพี่น้อง นี่จำน้ำจิ้มเจ้าเลย จำกลัวไม่ครับผม กะหล่ำปีผักกาดขาวก็ผักกาดขาว ผักกาดขาวพี่น้องบ่แม่นผักกะหล่ำปี โอ้ อืม โอ้ สุกดีพี่น้อง อืม น้ำจิ้มเนี่ย เดี๋ยวรสชาติหน้าน้ำจิ้มพี่น้อง อืม น้ำจิ้มรสเด็ดมาก ติดไอ นุ่มขนาดเลยพี่น้อง นุ่มนัว แล้วก็กรอบๆเลยครับผม เหนืออิ่มเลยพี่น้องบัด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบคลิปเลยนะครับแซ่บๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็เลย สำหรับมื้อก็ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไปซะนี้ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้ายังพอไหมพี่น้องจะมากินข้าวแลงนำกันไหมอีกครับผม